สวัสดีค่ะ ลูกค้าเปิดรีดกระสอบนี้นะคะขาสั้นคาโก้ค่ะพี่ค่ะลูกค้าเปิดรีดกระสอบนี้นะคะเดี๋ยวก่อนจะรีดเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้ามาเปิดหน้าร้านหลายคนแล้วนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะได้ถ่ายรีวิวแค่สั้นๆเพราะว่าบางทีลูกค้ารีบนะคะลูกค้าก็ รีบกลับรีบแพ็คใส่ถุงเนาะ นะคะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยลูกค้าเปิดรีดเดี๋ยวก่อนจะไปรีด เดี๋ยวเรามาดูกัน สวยพี่เมื่อเช้าเมื่อเช้าสวยมากเลยเนาะลูกนั้นที่ลูกค้ามาเปิดอ่ะ สี่สิบห้ากิโลพี่ได้จำนวนประมาณร้อยตัวบวกค่ะร้อยตัวบวกนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระสอบนี้กันนะคะก่อนที่จะเริ่มรีด มาชมกันพี่ อ่ะ ใครสนใจนะคะรีบแคปได้เลยพี่จ๋าขาสั้นคาโก้ ใครสนใจรีบแคปได้เลยนะคะแจ้งทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยเอาลงมาด้านล่างอย่างนี้ เดี๋ยวนะ โอเคนั่นแหละ อยากจะให้รีดกี่กระสอบบอกได้เลยนะคะเปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น นี่นะคาโก้กระเป๋าด้านข้างนะคะพี่กระเป๋าข้างนะคะคาโก้ อืมเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลยนะคะเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย นี่นะคะอยากจะให้รีดกี่กระสอบบอกได้เลยพี่อยากจะให้รีดกี่กระสอบบอกได้เลย Wrangler นะคะพี่ออยวางข้างหน้าก็ได้ จะได้ไม่ต้องเอาไปด้านข้าง ไซส์ดีพี่ไซส์ดีนะคะตัวนี้ก็สามสิบสองตัวนี้ประมาณสามสี่ตัวนี้เท่าไหร่ สามสิบสองนะคะไซส์ดีมากค่ะ นี่นะคะสี่สิบห้ากิโลพี่จ๋าสี่สิบห้ากิโลค่ะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนประมาณร้อยตัวบวกนะคะลูกค้า นี่ Wrangler ค่ะตัวนี้ ตัวนี้ Urban ค่ะ นี่ Airwork พี่สีขาวสะอาดมาก สะอาดมากเลย รับกี่กระสอบแจ้งได้นะคะ อืม สวยแบรนด์ดี ไซส์ใหญ่สุดประมาณสามหกพี่ เล็กสุดก็ประมาณสามสิบพี่ Old Navy ค่ะ Old Navy งานเปิดรีดพี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น เรามีกล้องวงจรปิดทั่วร้านค่ะลูกค้า จะดูตอนไหนก็ได้ เรารีดเองที่ร้านนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะ เราไม่ได้ส่งด้านนอกนะ เราไม่ได้ส่งร้านข้างนอกนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะ ว่างานมันจะ
อันนี้ทอมมี่นะคะ
อียะทอมมี่ค่ะ ว่างานจะหายอะไรอย่างนี้นะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ เรารีดเองที่ร้านนะคะ รอนิดรอหน่อยพี่ วันสองวัน ได้งานสวยๆ พร้อมขาย พี่ก็ไม่เสียเวลาทำผ้านะ
อันนี้มีเข็มขัดมาด้วย
อ่า มาพร้อมเข็มขัดพี่
สวย
นะ มาพร้อมเข็มขัดเลย เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย หนูจะบอกตลอด เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย สวยมากพี่ สวยมาก นะคะ ก่อนที่จะไปรีดนะคะ มารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน ก่อนที่จะรีดมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกัน สวยมากเลยค่ะ ดูดิ งานสะอาดมากเลย งานสะอาดมากเลย เนี่ย โอ้โห Wrangler นะคะ Wrangler ออกเยอะมากค่ะพี่ขา Wrangler ออกเยอะมาก พี่เอาต้องวางเป็นด้านโน้นก่อน เออ ประมาณนั้นแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็น ไป เออร์บอนพี่ ตัวนี้เอเท่าไหร่ สามแปด อ่ะ เจอน้อยนะคะ ไซส์ใหญ่เจอน้อย
เอาเบิ้ลเหมือนกัน
อืม ตัวนี้เอประมาณสามสี่ อ่ะ ไซส์สวยงานดีค่ะ คาโก้กระเป๋าข้างลูกค้า ขายดีมากค่ะ พี่ไปเช็คราคาเลยตอนนี้คาโก้เนี่ย นู่น เจ็ดแปดพันแล้วค่ะ เอวเล็กสุดประมาณสามสิบพี่ เนี่ยพี่ดูนะ เอวสามสิบสามนะคะ เอวสามสิบสาม สวยทุกตัวค่ะลูกค้า อืม อยากจะให้รีดกี่กระสอบบอกได้ลูกค้า รีดกี่กระสอบบอกได้ตัวนี้ด็อกเกอร์ค่ะ กระสอบลูกนี้เป็นงานรีดของลูกค้านะคะ หนูให้ชมกันก่อนในกระสอบนะ ก่อนที่จะไปรีดนะคะ เรารีดที่ร้านนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะลูกค้า ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะ ว่าเอ้ยงานจะหายไหมอะไรอย่างนี้นะคะ งานจะโดนดึงไหมนะ หนูจะบอกย้ำตลอดเลยว่า แชปค่ะ แชปนะคะ หนูจะบอกย้ำตลอดเลยว่าเปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น หนูจะบอกตลอดเลย เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น มีอะไรในกระสอบลูกค้าได้ตามนั้น สวยมากค่ะ สวยมาก งานไม่มีเสียเลย
อันนี้มันเป็นป้ายของ
เออ ป้ายของมัน เอ่อ Union Pay ยูอะไรสักอย่างหนึ่งอะยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ สไตล์ของมัน งามพี่งาม อืม ดูสิเนี่ย อืม อ้าว โรส สวยมากลูกค้า สวยมากเลย โอ้ ไซส์ดีมากค่ะ สามสิบ สามสอง สามสี่นะคะ อาริโซนาค่ะ งานอย่างสวย โคลัมเบียค่ะ Urban ค่ะ เอล สามหก Urban อืม เนี่ยดูดิ สวยมากเลยนะ ทอมมี่อีกแล้วค่ะ อยากจะรีดกี่กระสอบบอกได้เลยพี่ โซโนมา โอเนวี่ เอล สามสอง อ่ะ ให้ชมกันคร่าวๆนะคะพี่จ๋า ดูงานกันไป อ่ะ อีกนิดนึงที่พี่โอมอีกนิดนึงมา โปโลค่ะ Ralph and Lauren โปโล ตัวนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เหนือ
เชฟ อืม ไซส์ดีค่ะ ไซส์ดี อ่ะ
เป็นเรื่องของ
เออ เป็นแบบป้าย ป้ายประเก็น อืม โอเค รหัสนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องเตรียมไปรีดให้ต่อนะคะ อ่ะ สอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ